เจี๊ยบบอกว่าชอบชงโกโก้ใส่น้ำแข็งอร่อยชื่นใจมากๆ มีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะพี่คะสรุปโกโก้เนี่ยมันชงได้กี่แบบกันแน่
อืม โกโก้คือหลักๆแล้วชงได้สามแบบนะคะแบบแรกก็คือน้ำร้อน
ค่ะ ก็ชงชงร้อนทานร้อนค่ะ
ชงร้อนปกติทานแบบเป็นตอนเช้า
ค่ะ
แบบที่สองคือเชคในน้ำเย็น
เดี๋ยวนะ เชคน้ำเย็น
ใช่
ละลายเหรอคะ
ละลายค่ะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้จริงเหรอ
ใช่ละลาย
มีมีคนถามว่าจริงเหรอ
เดี๋ยว
ดิฉันน่ะรู้อยู่แล้ว แต่มีคนถามว่าจริงเหรอ <laughs> ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้ว แล้วก็เห็นบอกว่าหมดไปหลายเซตแล้วด้วยใช่ไหมคะ รีบทักเข้ามานะคะ เพราะว่าเซตนี้เราจัดขึ้นมาเฉพาะช่วงไลฟ์นี้เท่านั้น จบไลฟ์คือไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ ชงเป็นเชคน้ำเย็นก็ได้ไม่เห็นภาพอ่ะ
แล้วก็
ขอขออุปกรณ์ให้ทุกคนได้เข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ทีมงานของอุปกรณ์ด้วยค่ะอันนี้น้ำร้อนนะคะ
อ่า ลูกค้ารีวิวกลับมาดีมากเลย ชาเมทวินนี่บอกขอบคุณมากนะคะ มีคนบอกชอบชงเป็นเย็น
อันนี้น้ำเย็น
พร้อม F เลยค่ะ แต่ F กราฟิกเรากลับบ้านไปแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่คนละ F เหรอคะอ๋อ
สามปีกินได้ไหมคะ
อายุ สิบสาม ปีกินได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะเป็นเครื่องดื่ม
ทานได้ ถ้าเป็นเครื่องดื่มปกติ อ่ะเอาอย่างนี้
ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่
อันนี้โชอันนี้เชคเย็นใส่ในนี้ได้เลย
เชคเย็นก็คือ อันนี้คือเห็นไหมคะ นี่นี่คือน้ำเย็นปกติ อันนี้คือน้ำประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณอยู่ที่แปดสิบค่ะ
แปดสิบใช่ไหมคะ โอเค เช็คเย็นก็คือ อ่า โอเค เราจะ
แล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่มันเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากเพราะเดี๋ยวต้องดื่มนะคะ คือปกติเรารู้สึกว่าโกโก้อะมันละลายในน้ำร้อนเท่านั้นแต่อันนี้เราจะชงเป็นเย็น
ค่ะ
เราจะชงให้ดูนะคะ นี่ก็คือสามารถที่จะใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยเหรอคะ นี่หกด้วยนะคะหกด้วย เอาจริงๆเราก็ยังนึกภาพกันไม่ออกนะ พอ นี่ เช็คให้ดู แค่นี้
เช็คเช็คแรงๆเหมือนโฆษ
แรงๆ
เหมือนโฆษณาเหมือนโฆษณานะ
เอาแรงๆใช่ไหมคะ เอาถึงคุณไปเลยไหมคะ เอาไหมคะ เออเออในโฆษณาเออในโฆษณาเออดิฉันบอกไว้ตรงนี้เลย ถ้ามีโอกาสได้ดูโฆษณาชาเม่ไซโกโก้ บอกเลยว่าคอเคสสี่วันเลยนะคะ พูดจริงๆ เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเต้นแรงขนาดนั้นเหมือนกัน แต่นี่ละลายแล้ว เฮ้ย ละลายแล้ว กินเป็นเย็นก็ได้เหรอเนี่ยเนี่ยโอ้โห อร่อยมากมากเลยอ่ะ โอ้โหรสชาติมันดีเหมือนหน้าตาพรีเซนเตอร์ เครื่องดื่มอะไรเนี่ย ดีมาก ดิฉันตอนนี้ไม่ใช่อะไรดิฉันสงสารซาร่ามากเลยนะคะ ที่ต้องมาอยู่ข้างกายดิฉันในตอนนี้นะคะ อร่อยจริงๆ ทุกคนคืออยากให้ลองทำที่บ้านเลยนะคะ เพราะมันเลิศจริงๆ ชงเย็นได้ แต่ปกติถ้าทุกๆคนถ้าจะทานสวยๆ อันนี้คือแบบสมมุติเราจะไปแบบเหมือน take away ออกไปนอกบ้านไง แต่ถ้าทานสวยๆ ก็คือชงปกติ
ชงร้อนปกติใช่ค่ะ
ใส่แก้วปกติเลยใช่ไหมคะ อ่า ก็คือจะชงเป็นร้อนแบบนี้ เอาล่ะ กินกันให้อร่อยไปเลยวันนี้ นี่ชงให้ดูว่ามัน น่าทานขนาดไหน อ่ะ ใส่น้ำร้อนปกตินะคะ อ่า ซึ่งก็ชง อุ้ยหอมอ่ะ ต้องบอกว่าโกโก้เราเนี่ย นำเข้าจากสเปนนะคะ